ป๊าด อันนี้ดอกกุหลาบคืองามนะครับนี่
ครับ บ้านดินเนาะ มันเป็นบ้านที่สร้างได้ตามจินตนาการของเฮา เฮาอยากได้รูปแบบใด เฮาอยากได้ลายแบบใด วัสดุอุปกรณ์ของเฮา เฮาบ่ได้ซื้ออยู่แล้ว มันมีในธรรมชาติครับ ถ้าเกิดว่าเฮามีความรู้เกี่ยวกับศิลปะอิหยัง เฮาก็มาปั้นรูปอิหยังก็ได้ครับ ตามจินตนาการของเฮาเลยครับ แล้วบัดทีนี้ข้อดีของบ้านดินอีกก็คือว่า ถ้ากลางวันบ้านจะเย็นข้างในเนาะ อุณหภูมิจะต่างกัน 1-2 องศา เหตุผลเพราะว่ายิ่งกำแพงหนาบ้านข้างในก็จะยิ่งเย็นครับ เวลาผนังของเฮาเนี่ยมันโดนแดด ความร้อนมันจะค่อยๆ แพร่กระจายเข้าไปถึงข้างในก็ตกมาตอนค่ำแล้วครับ บ้านเฮากับข้างในก็ยังเย็นอยู่ครับ กลายเป็นว่ากลางวันเย็น กลางคืนอุ่นครับ ครับ นี่ก็คือเป็นดินเฮา เป็นบล็อกเฮาที่เฮามาต่อกันจังซี่ครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นช่องระบายอากาศเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาฝั่งนี้ก็เป็นหน้าต่างครับ ก็บ่ได้มีหยังมากมาย ก็หน้าต่างก็คืออย่างกับบ้านปูนนั่นเลยครับ ใส่วงกบเข้าไปก็ลักษณะวิธีการสร้างก็คืออย่างบ้านปูนนั่นเลย ไผที่สร้างบ้านเป็นเกี่ยวกับบ้านปูนกับบ้านดินก็เฮ็ดเป็นครับ ความหนาของก้อนอิฐจะอยู่ประมาณ 20 เซนครับ เป็นหยังเฮาคือต้องเฮ็ดผนังหนา บ้านดินของเฮามันบ่มีเสานะครับเนาะ บ่มีเสากลาง เฮาจะเอากำแพงเป็นเสา แต่ทีเนี้ยเฮาก็เลยต้องเฮ็ดให้ผนังรับน้ำหนักได้นำครับ ซุ้มประตูนี่เฮาก็เป็นปีกไม้ของเฮาครับ ที่ว่าเฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์ เฮาก็เอามาแปะเอาครับ แปะใส่กับดินครับ เพื่อที่จะให้เป็นซุ้มประตูของเฮา ก็คือบ้านดินเนาะ ก็คือไผมีศิลปะก็ใส่ได้เต็มที่เลยครับบ้านดิน อันนี้คือสุขใจปลายฝันเนาะ ก็คือประมาณว่าเฮามาอยู่แบบอยู่ในดงในป่า อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาของเฮา เฮามีความสุขครับ ก็คือบั้นปลายชีวิตอยากได้อยากอยู่แบบนี้ครับ
อลังการงานบ้านดิน พี่น้องครับ คลิปดี EP ดี พาพี่น้องเดินทางมาอยู่ที่บ้านโคกวัด ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ พามาเบิ่งบ้านดินกับบ่าวเป๊ก ส่วนรายละเอียดสิเป็นจังได คันพี่น้องฮักการเกษตร ฮักวิถีชีวิตพอเพียง พี่น้องคือคนหัวใจเดียวกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดใด ไปละครับ ไปพ้อกับบ่าวเป๊กเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวเป๊กเกษตรแบ่งปันครับ
ไปจังไดมาจังได จังไดมาเฮ็ดบ้านดินแบบนี้ครับ
ครับ เริ่มแรกเนาะ ก็คือแต่ก่อนก็เฮ็ดงานประจำครับ บัดทีนี้ก็ออกจากงานประจำมาก็ได้มีโอกาสได้ไปศึกษาเรียนรู้อยู่ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องของอาจารย์ยักษ์เนาะครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดบ้านดิน พอแล้วแล้วเฮาก็ออกมาสร้างของตัวเองได้ครับ
ก่อนที่จะไปเบิ่งรายละเอียดนี่ ลงทุนหลายบ่ครับ
บ้านดินเนาะ อย่างของผมเนี่ยจะใช้งบประมาณอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นครับ เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์บางครั้งบางตัวเราทำไม่ได้เนาะ เฮาก็ต้องซื้อเขาเจ้า ซื้อเพิ่น บัดทีนี้ถ้าเกิดว่าไผมีความรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านอยู่แล้ว คืออย่างพวกประตูหน้าต่างวงกบเนี่ยก็ลดค่าใช้จ่ายได้ครับ แต่ว่าของผมก็คือเฮ็ดบ่เป็นก็เลยต้องไปซื้อเขาครับ
บัดเฮานี่สิให้บ่าวเป๊กพาย่างชมและอธิบายไปพร้อมเนาะ
วิธีการสร้างบ้านดินนะครับ ก่อนที่เฮาจะสร้างเนาะ ก็คือต้องเทคานปูนครับ นี่คือคานปูนเฮาเทขึ้นมาประมาณฝ่ามือหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อที่บ่ให้เวลาดินมันโดนน้ำเนาะ ถืกฝนถืกหยัง ความชื้นจะวิ่งเข้านะครับ พอความชื้นมันแล่นเข้ามาปุ๊บ มาเจอปูน มันก็ขึ้นมาหาดินเฮาบ่ได้ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีคานดิน ความชื้นแล่นเข้ามา มาหาดิน ดินกับดินมีความชื้นปุ๊บ มันจะเฮ็ดให้ผนังบ้านดินเฮาบ่มีความแข็งแรงครับ ก็คือเฮาบ่ได้มีการดัดแบบหยังเลยครับ เพราะว่าที่แรกเริ่มแรกเฮาต้องเฮ็ดเป็นบล็อกแบบนี้ครับ บัดนี้เฮาก็มาก่อเป็นวงกลมเลยครับ ก่อเป็นวงกลมแล้วแต่ของเฮาเลยครับ แล้วแต่ว่าเฮาจะดัดไปทางใด บล็อกนี่คือเฮาเอาหน้าดินเนาะ ผสมกับแกลบ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป แล้วก็ย่ำ ย่ำเฮ็ดให้เขาเจ้าเป็นโคลนครับ บัดทีนี้เฮาก็มีบล็อก บล็อกเป็นบล็อกไม้ เฮาเอาโคลนที่เฮาได้อะ เอามาใส่บล็อก บัดทีนี้เฮาก็ถอดบล็อกออก เอาดินที่เฮาได้อะ บล็อกเนี่ยตากแดดครับ ให้แห้ง พอแห้งแล้วเฮาเอาเข้าไปเก็บ รวบรวมไว้ รวบรวมไว้ พอถึงเวลาก่อสร้างเฮาค่อยเอาออกมาก่อสร้างครับ
บ่าวเป๊กครับ เพิ่มเติมนะครับ ส่วนผสมเนี่ยมีอัตราส่วนบ่ครับ
อัตราส่วนของเฮาก็คือมันบ่ตายตัวนะครับ เฮาจะมีวิธีการเช็ค คือโคลนที่เฮาย่ำมาเนี่ย เฮาจะมาปั้นเป็นเส้นครับ แล้วก็จับถือให้มันเป็นเส้นยาวๆ ถ้าเกิดว่าเส้นเนี่ยบ่ขาดก็แสดงว่าใช้ได้ครับ ก่อก็คือก่ออย่างบ้านปูนนั่นแหละครับ อิฐบล็อกปูนเฮาเลย ก็ย่ำดินมาผสมกับแกลบ ก็เอามาก่อสลับปันปากันไปครับ ดินฉาบก็เฮ็ดคือกันครับ ก็คือดินกับแกลบย่ำแล้วก็เอามาฉาบเลยครับ ฉาบคือปูนเฮาเลย ก็โครงหลังคาของเฮา บ้านเฮามันเป็นทรงวงกลมนะครับเนาะ บัดทีนี้หลังคาของเฮาจะเฮ็ดเป็นทรงแปดเหลี่ยมครับ ก่อนของเฮาก็ใส่หญ้าคามุงเป็นก็คือยังคล้ายๆกระโจมนะครับ บัดทีนี้หญ้าคาเขาเจ้าจะมีอายุการใช้งานครับ 2 ถึง 3 ปี เฮาต้องเปลี่ยน ซึ่งมันก็ใช้งบประมาณก็ 3 ถึง 4,000 บาทอยู่ครับ บัดทีนี้เฮาก็เลยอยากให้มันคงทนถาวร เฮาก็เลยมาสร้างเป็นสังกะสีครับ
รวมๆแล้วบ้านดินหลังนี้สร้างมาดนปานใดแล้วครับ
ประมาณ 8 ถึง 9 ปีครับ
ก็ยังอยู่ดีคือเก่า
ครับ บ้านดินหลังนี้ยังบ่ได้มีการซ่อมแซมเลยครับ นอกจากเปลี่ยนจากหลังคาหญ้ามาเป็นสังกะสีครับ ฝนสาดดินเฮาจะบ่พังดอกครับ ก็คือโดยธรรมชาติแล้วมันสาดเข้ามาปุ๊บ น้ำมันจะไหลหาที่ต่ำนะครับเนาะ บัดทีเนี้ยซึ่งกำแพงเฮาก็หนา แล้วฝนมันบ่ได้สาดเป็นแบบชั่วโมง 2 ชั่วโมง มันบ่คืออย่างเฮาเอาสายยางฉีดไปฉีดจี้เข้าจี้เข้า พอฝนมันสาดมันก็สาดไปทั่วครับ บัดทีเนี้ยถ้าเฮาบ่อยากให้ฝนสาด เวลาเฮ็ดบ้านดินเฮาต้องมีโครงหลังคาของเฮาเนี่ยเป็นชายคาเนาะ ยื่นออกมาประมาณ 2 เมตรครับ เพื่อที่จะกันฝนสาดครับ มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ นี่ก็คือฝนสาดครับ มันก็ยังอยู่ได้ครับ นี่ครับ นี่คือฝนสาดนะครับ นี่เห็นแกลบเลยครับ ฝั่งนี้จะโดนฝนสาดอยู่ครับ เขาก็บ่ได้ละลายครับ ช่วงที่เขาเปียกเขาชื้น เฮาก็อย่าเอามือเอาหยังมาลูบครับ เดี๋ยวเขาก็แห้งเองครับ นี่คือภายในบ้านดินของเฮาครับ สังเกตเบิ่งข้างบนจะเป็นสังกะสี แล้วก็มุงเป็นแปดเหลี่ยมครับ แล้วก็เฮาเจาะช่องตรงกลางไว้เพื่อที่จะให้ลมออกครับ เพราะว่าเฮาอยู่ในทุ่งนา เวลาลมพายุมันจะแฮง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่เจาะตรงกลางไว้ หลังคาเฮาอาจจะไปกับลมได้ครับ เพราะว่าบ้านเฮาบ่มีเสาครับ พื้นที่การใช้งานของเฮาก็เดินไปหยังก็บ่ชนเสาครับ สำหรับข้างในวิธีการฉาบของเฮา เฮาจะใช้ไอ้ทรายครับ ทรายเฮาก็เอามาร่อนเอาแต่ทรายละเอียด บัดนี้เฮาไปซื้อแป้งข้าวเหนียวหรือว่าแป้งข้าวเจ้าก็ได้ครับ มาต้ม ต้มให้เขาเป็นเหนียวๆอะครับ คล้ายๆกาว บัดทีนี้เฮาก็เอาทรายลงไปผสม ถ้าเกิดว่าเฮาอยากได้สีฟ้า อยากได้สีน้ำเงิน อยากได้สีแดง เฮาก็ไปซื้อสีฝุ่นมาผสมกันเลยครับ แล้วก็มาฉาบเลยครับ พอฉาบแล้วแป้งเขาจะแข็งโต จะเป็นผนังทรายหรือว่าเป็นผนังสีของเฮาที่เฮามาฉาบอะครับ กันฝุ่นจากดินได้ครับ ไม่มีการหลุดร่อนครับ ถ้าไม่โดนน้ำ
บ่าวเป๊กครับ พี่น้องของเราอยากเข้ามาเล่น อยากเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบ่าวเป๊ก บ่าวเป๊กยินดีบ่ครับ
ยินดีครับผม ก็คือสามารถเข้ามาเบิ่งงาน เบิ่งบ้านดิน ชมบ้านตัวอย่างของเฮาได้ครับ อยู่ที่บ้านโคกวัด ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับ หรือช่องทางการติดต่อนะครับเนาะ ก็เฟซบุ๊กบ่าวเป๊กเกษตรแบ่งปัน ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ถ้าเกิดว่าอยากเบิ่งบ้านตัวอย่างของเฮาครับ ยินดีให้ความรู้ครับผม
สำหรับคลิปดี EP ดี ผมและบ่าวเป๊กขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับ อลังการ
ครับผม